เดียยวรพื้นที่ของตำบลด่านทัพตะโกเป็นพื้นที่ที่สูงครับน้ำจากธรรมชาติเนี่ยพอเดือนธันวาหรือว่ามกราในน้ำก็จะแห้งหมดตำสะตำฝ่ายก็จะแห้งทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่มีน้ำที่จะทำการเกษตรแล้วก็เป็นช่วงนั้นราคาพืชผลก็จะแพงก็จะทำให้เสียโอกาส น้ำเป็นหัวใจสำคัญของการทำเกษตรโดยเฉพาะน้ำบาดาลเป็นแหล่งน้ำที่มีปริมาณกักเก็บจานวนมากและสามารถพัฒนานำมาใช้ประโยชน์ได้ตลอดทั้งปีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่ตำบลท่าตะโกอําเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างเป็นระบบเพิ่มศักยภาพการผลิตภาคเกษตรกรรมทำให้เกษตรกรสามารถเลือกปลูกพืเชเศรษฐกิจราคาสูงได้ช่วยสร้างงานสร้างอาชีพที่มั่น คงให้แก่คนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนค่ะการขอรับสนับสนุนโครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ต้องรวมตัวกันกลุ่มเกษตรกร15ครัวเรือนขึ้นไปและพื้นที่500ไร่ขึ้นไป ระบบน้ำบาดาลที่เราได้นะครับเป็นระบบพอถังแล้วก็มีบ่อบาดาลทําด้วยพลังงานแสงอาทิต์นะครับตอนนี้ที่มีเกษตรกร,กรใช้ระบบบาดาลของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ30ครัวเรือนพอเราได้น้ําบาดาลมามันจะทําให้เราก้าตัดสินใจที่จะลงทุนทําพืชผักอะไรที่มันราคาดีๆครับโดยยิ่งเฉพาะหอมแบ่งนะครับหน้าแ้งนี่ไล่หนึ่งตกประมาณไร่ละแสนกว่าบาท จึงทาให้เกษตรกรเนี่ยไม่เสียโอกาสตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็จะทําให้เกษตรกรคุณภ,ภาพชีวิตก็จะดีขึ้นและเราก็ไม่ต้องไปหางานที่อื่นทำครับก็หลักๆก,กอาชีพก็คือทําต้นหอมแบ่งแต่เดิมเนี่ยพื้นที่นี้มีปัญหาคือน้ํามันไม่พอในการทําแปลงใหญ่ก็คือมีน้ําน้อยก็เลยทําน้อยตอนนี้ได้น้ําจากโครงการนี้ ก็เลยทำให้ทําได้มากขึ้นก็ลดความเสี่ยงในการปลูกแล้วไปไม่ถึงคือมันมีน้ําได้ต่อพอน้ําสมบูรณ์พืชมันก็สวยอย่างที่เห็นตอนนี้ปลูกอยู่ที่55ไร่ไร่หนึ่งประมาณ2ตันก็ขอขอบคุณกรมน้ําบาดาลน,นะครับที่มาเพิ่มโอกาสให้กับเกษตรกรนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อยากให้เป็นทําอย่างนี้ขยายไปทั่วไปเพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองกเกษตรน้ําเป็นปัจจัยหลักในการทําการ,กรเกษตรครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการหุนทางพารวยสวัสดีค่ะ